ว่าไงซอม แหม เน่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 ทุกคน ก่อนนอนนะซอมเขาจะต้องอ้อนก่อน อ้อนเสร็จแล้วก็มาดเข้มไหม <laughs> เน่ วันนี้ทำไมหน้าผ่องจังฮะ วันนี้ใช้ครีมอะไรยี่ห้ออะไรเนี่ยแหมคุณนายกัน <laughs> พ่อหยองหนูอ่ะ หนูอ่ะ หนูใช้ครีมอะไรหนูใช้ครีมกวนอิมอ่ะพ่อ <laughs> ทุกคนดูคุณนายนอนดิดูคุณเอาขามาเกาะเตียงแหม พ่อ พ่อ อ้ำหนูอ่ะ คุณนาย แหมทุกคน ระหว่างคุณนาย ทำตัวแบบเบบีดูสองสาว สองสาวก็ไม่มีอะไร นั่นนั่นนี่ นั่นนั่นนี่ คุณนายทำตัวน่ารักดิ ทำตัวน่ารักให้ FC ดูดิแหม นั่นนั่นนั่น ทำตัวน่ารักให้ FC ดูดิ ทำตัวน่ารักให้ FC ดูนี่แหมเธออย่ามาดเข้มนานไปหน่อยนะ ฉันเห็นเธอมาดเข้มทั้งวันแหละ เน่ ดูเขามองเหมือนคนไหมทุกคน <laughs> บางที ผมกำลังทำอะไรอยู่ หันไปมองเนี้ย นางแบบใช้สายตาอย่างเงี้ยทุกคนมันเหมือนคนนะ <laughs> เน่เน่ เน่ คุณนาย นายนั่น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  คือก่อนนอนทุกครั้งทุกคนเขาก็จะมาหยอกกับผมเนี่ย ทำเป็นเหมือน เขาเป็นเด็กอะ รู้ไหม เขาจะหยอกก่อนแล้วก็ค่อยนอนนั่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 นเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะรู้ด้วยนะว่าถ่าย นี่นอนจริงอ่ะเอ๊ะนายนอนจริงอ่ะเอ๊ะ ขอมือดิมือข้อหน่อยดิ ขอมือข้อหน่อยดิ แหมแหมคุณนาย ไม่เสียลุกหรอกเธอทำตัวน่ารักไม่เสียลุกหรอกแหมอย่าไปมาดเข้มนั่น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  นั่นนั่น นั่น นี่ผ้าห่มของเธอใช่ไหมนี่ ผ้าห่มคุณนายยึดเลยนะ ยึดเลยนะ อุ้ยบางทีผมกลัวนะทุกคนมันเหมือนคนเกินไป ดูครับนางมองผมดิไม่เหมือนคน นั่น นอนแล้วเหรอซอม ฮะ นอนแล้วเหรอ เธอนอนแล้วเหรอ อยู่ในนาโนดิ แหมเธอนี่แบบแข่งกันเลยนะ ฮะไม่ทงไม่ทักทายเลยฮะ ฮะ เธอนี่ ไม่ทักทายคุณปู่คุณย่าเลยเนี่ยฮะ คุณนาย คุณนาย คุณนายทักทายคุณปู่คุณย่ายังเนี่ย ทักทายคุณปู่ย่ายัง นั่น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  ทักทายคุณปู่ย่ายัง หนูก็ขอให้คุณปู่คุณย่าสุขภาพแข็งแรง ทุกๆวันนะคะ หนูขอให้คุณปู่คุณย่าฝันดีพระคุ้มครองค่ะ ทุกคน นางอ้อนผมนิดนึงนางก็ นอนแล้วแต่ไม่หลับตานะ เด็กๆเด็กๆนี่โนะเธอจะกินตั้งท่าตั้งตากินอย่างเดียวเลยเหรอ หืม หืม อะไรอะตา ทักทายคุณปู่ย่ายังสวัสดีคุณปู่คุณย่าค่ะ เนาะ แค่นี้เหรอแล้วสวัสดี FC ทุกๆท่านด้วยค่ะ นาโนอีแสบ ดูดิ นี่แค่นี้ก็กึ่งเกา หญิง หญิง แหนแก่งหางเลยนะหญิง <laughs> ไม่หันแต่แก่งหางหญิง หญิง <laughs> หญิง เธอนี่ ไม่หันมานะห่วงกินน่ะห่วงเล่นน่ะ แต่แก่งหางหญิง <laughs> ดูทุกคนทุกคนก็รู้จักชื่อกันนะ ดูนะทุกคนผมเลยเรียกหญิง หญิง หญิง <laughs> เขารู้แต่เขาห่วงหญิงมานี่ก่อนดิหญิงมานี่ก่อนมาทักทายคุณปู่ย่าก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน เสริมสวยแล้วมานี่มานี่เนี่ย หนูว่าตาเรียกพี่หญิงทำไมอ่ะ หนูอยู่เนี่ย หญิง <laughs> ทุกคน แหมเดี๋ยวนางก่อนนางนอนเดี๋ยวนางก็ มาขอผมให้หอมแก้มแล้วก็นอน โอเค แหมดูดิแหมนั่งพับเพียบเลยนะคุณ นาโนะ คุณนายนอนแล้ว หยอกกับผมนิดหนึ่งก็นอนแล้ว อะไรเฮ้ยอะไรคุณนาย คุณนายเธออะไรอะไรของเธอเฮ้ย อะไร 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 นี่ คุณนาย คุณนายจะทำเป็นเด็กอย่างนี้นะ จะทำเป็นเด็กอย่างนี้นะ โอ้ดูทำเหมือนนาโน่เลยอ่ะ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่เธออะไรเนี่ย อะไรนี่นี่มาออนอะไรนี่ นี่มาปีนขึ้นจะทำไม มีอะไร พ่อ แน่ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่เอาไม่ขึ้น ไม่เอาลงไป พ่อหนูอยากนอนบนเตียงไม่เอาคุณนายลงไป ลงไป <laughs> คุณนาย พ่อ หนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังเล่าอะไรหนูจะมีอะไรอ่ะ มีอะไร อะไรเนี่ยคุณนาย อะไร พ่อลืมอะไรป่ะเนี่ย หอมแก้มโอเคโอเค ทุกคน เมื่อกี้นาง ขึ้นมาจะมาหยอกผมเฉยๆแหมลงไปนอนแล้ว แหมคุณนาย จู่ๆมาหยอกอย่างนี้ตกใจเนี่ย เหมือนคนเลยอ่ะ คุณนาย นอนดูหนังจีนนะคุณนาย นอนก็ได้แล้วพอหยุดการกินได้แล้วเนี่ย ผมเอากระดูกไปเก็บแล้ว หยุด ยิงครับยิง นอนได้แล้วนะเนาะ แม่เธอนอนนะเธออย่าไป เดินวุ่นวายข้ามหัวเขาไปข้ามหัวมานะ คุณนายซอมเขาจะหงุดหงิดง่าย ฉี่กันแล้ว ยิงยิงยิง หญิงเธอฉี่ทีเยอะ นอนได้แล้ว นอนหญิงเธอนอนได้แล้ว เดี๋ยวเธออย่าไปกวนแม่นะ ดู นาโนะอย่าไปกวนแม่ ดู พี่หญิง อะไร อะไร นาโนะ ที่ออกเยอะแยะแล้วเธอไปเบียดแม่เขาทำไมนะ อะไรหญิง เขาไม่ได้เล่นด้วยนะเดี๋ยวแม่เธอ พี่หญิง แม่นะ แหม หญิง เธอก็นอนเธออย่ากวนแม่นะ เธอนอนห่างๆแม่เธอ ดูนะน้อง ไม่ เธอนอนกันเธอไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้อง หญิงอ่ะ ไม่เอา ลงไป ไม่เอาหญิง หญิง ตาพูดฟังไหม ตาพูดฟังไหม ไม่เอาลงไป ฟังคำสั่งตาไหม หญิง อย่าเล่นกันนะนี่มันกลางคืนเลยนะจะเล่นกันอีกเลยเนี่ย นอน นอนได้แล้ว หญิงเธอก็นอนได้แล้ว นอนดึกนี่เดี๋ยว สิวขึ้นนะหญิง บอกให้ไม่สวยบอกให้เธอ นอนเธอก็เหมือนกันนอนได้แล้ว เดี๋ยวแก่เร็ว อย่าไปกวนแม่นะ แม่หนูตรวจฟันให้นะแม่ ตรวจฟันตอนกลางคืน เดี๋ยวระวัง หญิง แม่เฮ้ยโนะเธอกล้ามากเลยนะเดี๋ยวฉันไม่กล้านะฉันแอบดูเดี๋ยว เธอ หญิงเขาไปแอบข้างหลังโนะว่าโนะเธอกล้าเล่นแม่นะเดี๋ยว แม่แปลงร่างฉันจะขำ เดี๋ยวดิเอาละเอาละ นินเยโนตะล่ำตะล่ำหญิงหญิงเธอไม่ต้องมาขึ้นมา เรามาลุ้นนาโนกันนะ ลุ้นว่าแม่เขาจะแปลงร่างไหม แม่มันเริ่มหยีฟันแล้วนะโนะเธอยังไม่หยุดอีก <laughs> ยังไม่หยุดอีก ยังไม่หยุดอีกยังไม่หยุดอีก แม่เธอเริ่มหยีฟันแล้วนะ หญิงก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เนี่ยฉันจะประกาศเธอนอนกันได้แล้วนอนกัน ยังไงเนี่ยหญิง นี่มันกลางคืนแล้วนะ นี่กี่ทุ่มแล้วเนี่ย4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วเนี่ยนอนได้แล้ว นอน โนะเธอก็อย่าไปยุ่งกับแม่เขานอน ทำเป็นเสียฟอร์มทำเป็นเสริมสวยตัวเอง มันไส้ น้องมองแม่ แม่ สมบูรณ์นก ฉันรำคาญพวกเธอจังเลยฉันจะนอนแบบสงบสงบสักหน่อย นอนนาโนะดิ นาโนะแม่นอนจ้องแม่แม่หน้าแม่ก็เหมือนหนูนะ สวยเหมือนหนูเลย แต่แม่ หน้าเบ้งบึ้งตึงไปหน่อยนะ ดูยายซอมบี้ดิทำหยีฟันแล้ว ก็เหมือนเธอเอานิสัยใครมานะนาโนะ เวลาอยู่กับพี่เขาชอบหยีฟัน หญิง เธอยังไม่นอนเลยนะฮะ แหมถือว่าแต่งชุดสวยแล้วทำเป็นไม่นอนนะ ใช่ นอนได้แล้ว นอนได้แล้วลูก นอนคนละที่อย่างเงี้ยมันที่ออกจะกว้างเธอก็นอนคนละที่คนละทาง ไม่ต้องไปวุ่นวายกันเดี๋ยวถ้าดึกๆเดี๋ยวตาจะห่มผ้าให้โอเคนะ นี่โนะเธอกินน้ำบ่อยเธอก็ฉี่บ่อยนั่นน่ะ ตาก็หนูหิวน้ำอ่ะ เถียงโนะเนี่ย ชอบเถียง อะไร สำรวจอะไรนี่กลางคืนแล้วสำรวจอะไร สำรวจอะไรเธอ ดูพี่หญิงเขาจะนอนแล้วเห็นไหมพี่หญิงเขาเสริมสวยแล้ว เนาะ อะไรของเธอ เดินไปเดินมาแม่เธอเวียนหัวเลยนะ แต่นอนไหม เธอจะนอนไหม นอน นอนเลยแล้ว คุณนาย คุณนายชักรำคาญแล้วรำคาญนะเนาะ เดี๋ยวก็มันนอน <laughs> คุณนายบอกเฮ้ย ฉันรำคาญเธอนะเนาะเธออย่ามากวนฉันนะ ฉันนอนกันละ นอน เนาะเธอไปเบียดแม่เธอเธอยัง นอนลง ก็นะยังจะนอนเบียด <laughs> นึกว่าจะนอนเบียดแม่ก็ หนูนอนก็ได้ ตาอย่าลืมมาหอมแก้มหนูด้วยนะ ตอนหนูหลับอ่ะ ห่มผ้าให้หนูด้วย สั่งเลยนะเย็นนะโนะ หญิงก็เสริมสวยก่อนนอนละหญิงก็นอนนะเดี๋ยวตามาห่มผ้าให้นะเดี๋ยวตามาหอมแก้ม โอเคจ้ะ โอเค ถ้าขนหนูกัดได้จะกัดที่นอนนะกัดที่นอนโดนนะ โอเคทุกคน ฝันดีครับ เธอเนี่ย ไม่หลับไม่นอนโอ๊ยอะไรเนี่ยจามอีก ดูเขานอนดิ นอนดิ เดี๋ยวโนเธอนี่ ตาหนูยังไม่ง่วงอ่ะ ตาเล่านิทานหนูฟังหน่อย หนูเธอจะเล่าฉันจะเล่าเรื่อง แม่เธอไหม นานมาแล้ว นานมาแล้ว มี หมาตัวหนึ่ง ฉันเล่าไม่เป็นนะ โนะฉันเล่าไม่เป็นนะ ฉันเล่าแต่นิทานกระต่ายกับเต่าเป็นนะ ก็เล่าให้หนูฟังเลย การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระต่ายตัวหนึ่ง กับกระต่ายกับเต่า แล้วมันก็แบบว่ามันท้ากันแบบ แข่งกันนะ มันท้ากันแข่งนะว่า กระต่ายมันก็ ไปบอกเต่าว่าฉันมาแข่งวิ่งกันไหมแล้ว แต่เต่าบอกว่า ฉันเหนื่อยฉันไม่ไหว กระต่ายมันก็ขำขำบอกว่าโอ้เต่าเธอนี่ มัน ฉันแค่หลับตาวิ่งฉันก็ชนะเธอแล้ว ปรากฏว่า มี แม่วัวตัวหนึ่ง ตา <laughs> มันเรื่องเดียวกันเหรอตา หนูว่ามันไม่ใช่นะ แม่วัวอะไร ตาเล่าอะไรก็ไม่รู้ กระต่ายกับเต่าแล้วหญิงว่าใช่ ใช่เนอะตาเล่าอะไรไม่รู้อะ มันเรื่องอะไรกระต่ายกับเต่าหรือมีแม่วัวมาตรงไหนเนี่ย หนูไม่เคยได้ยินนะ เอา <laughs> หนูไม่ฟังละตา เธอไม่ฟังแล้วเหรอเนาะ เธอท้องเธอลายไปไหมเนาะ เห็นไหม เขานอนใกล้กันนะ เดี๋ยวโนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตาจะไปเปิดไอ้นิทานใหม่ตาจะมาเล่าเธอฟัง ตาไม่ได้เตรียมตัวมา ตาจำไม่ได้แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไง กระต่ายกับเต่าก็ตาก็จำไม่ได้ ตาจำได้แต่ นิทานคุณซอมบี้กับมาวิน <laughs> แหมนะเนาะ แหมมาหลอกให้ตาเล่านิทานนะว่าเธอก็นอนนะ ตา ตาเล่าเรื่องนี้ให้หนูฟังหน่อยดิ เรื่อง อะไร เรื่องที่ตาจะทำสระน้ำอ่ะ หญิงเธอรู้แล้วเหรอ หนูอ่ะนะหนูอยากใส่บิกินี่ <laughs> เนาะ เธอใส่บิกินี่เหรอไม่ หญิง โน่เธอเป็นอะไรของเธอเนี่ย น้ำไม่อาบแล้วมันจามพวกพี่เขาฟรี หญิง ตาหญิงจะใส่บิกินี่ได้ไหมใส่ได้นะหญิงเธอใส่และเธอนอนเล่นอยู่ริมสระก็ได้นะ พวกเธอเนี่ยดูโน่น หนูก็ยัดใส่ด้วย เนาะเธอ อีกนานเลยฉันจึงทำไม่เสร็จเลย พวกเธอต้องขอบคุณคุณปู่คุณย่านะ ท่านนะช่วยเราเยอะเลยนะเนี่ย ท่านรักเรามากเลยนะ อะไร พวกเธอ ฉัน ตา หนูรู้แล้ว หนูรักคุณปู่คุณย่า แหม นาโนะ เธอเนี่ย ดูมือเธอ เล็บเธอก็ยาวนะโนะ ฉันไม่ได้เอากรรไกรตัดเลยไม่ได้หยิบกรรไกรอยู่ข้างนอกอ่ะ ดู แหมวันนี้ทำไมเธอนอนกันสามัคคีกันจัง ฮะ แหม ดูดิทุกคน แหมวันนี้นอนด้วยกัน สองสาวนี่มานอนด้วยกัน ตา ตาแล้ว <laughs> อะไรเธอเนาะเธอทำท่าอะไรทำท่าอะไรของเธอ หนูบริหารก่อนนอนหนูโยคะ ท้องเธอลายเนาะ ท้องเธอลายไปเนี่ยฉันใส่รีเทนเนอร์ฉันพูดไม่ค่อยถนัดเลย ดูดิ <sighs> เยนะโนะทุกคนดู เขานอนฟังนิทานเขาบอกว่าตาเล่าอะไรก็ไม่รู้หนูฟังไม่รู้เรื่องเลย อะไร อะไรโนะเธอ เธอนอนดีๆเดี๋ยวตาจะห่มผ้าให้ นอนดีๆเธออย่านอนดิ้นเนาะ เดี๋ยวแม่เธอก็ตื่นอีก เอาหัวพี่หญิงเนี่ย มานอนกับทับหนูทำไมล่ะ พี่หญิงเนี่ยที่เยอะแยะมันนอนอะไรเบียดกัน นี่นะเนาะ หญิง ว่า แม่ทำไมเขาแบบ หยอกนิดหย่อนหน่อยไม่ได้ โอเค